สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการอัปเดตดวงนะคะในช่วงครึ่งปีหลัง สองห้าหกสี่ ของเพื่อนๆชาวราศีธนูนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตกันนะคะในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ ว่าในช่วงครึ่งปีหลังนี้จะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ การแบ่งวันที่ของช่องเราเป็นการแบ่งวันที่แบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ รายละเอียดการแบ่งวันที่อยู่ที่ด้านล่างใต้ description เพื่อนๆสามารถคลิกลงไปอ่านรายละเอียดกันได้นะคะ โอเคค่ะ เราจะมาดูกันที่ เรื่องการงานก่อนเลยเนาะ การงานของคุณนะคะในช่วงครึ่งปีหลังนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ จะมีเรื่องอะไรดีๆบ้างไหมเนาะ เกี่ยวกับเรื่องการงานของตัวคุณนะคะ หนึ่งดาบนะคะ ตามมาด้วยสี่ดาบ เก้าเหรียญ แปดถ้วย และห้าเหรียญนะคะ การงานของคุณเพื่อนๆในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ ดูเหมือนว่า โอ้เพื่อนๆบางท่านนะคะ อาจจะมีการตัดสินใจอะ ที่จะแบบ จบนะคะ ยุติหรือว่าลาออกจากงานที่คุณเพื่อนๆทำอยู่เนาะ เพราะดูเหมือนว่าบางทีอะ บริษัทที่คุณเพื่อนๆทำอยู่นะคะ เขาอาจจะ มีการแบบหยุดพัก เออเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ปิดกิจการนะคะ มาแบบนานหลายเดือนแล้วเหมือนกันเนอะ เนื่องด้วยสถานการณ์นะคะ โรคระบาดที่มันเกิดขึ้นอยู่เนอะ อาจจะได้รับผลกระทบนะคะ บริษัทที่คุณทำอยู่อ่ะ ก็อาจจะได้รับผลกระทบไปด้วย ทำให้บางทีตัวคุณนะคะ อาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าการที่ธุรกิจนะคะ มัน เอ่อ ต้องหยุดชะงักไปเนาะ บางท่านนะคะ อาจจะยังได้รับการจ้างงานอยู่ บางท่านอาจจะยังได้รับเงินเดือนอยู่ แต่ว่าอาจจะได้รับแบบไม่เต็มเดือนเนาะ หรือว่าค่าจ้างของคุณนะคะ มันได้ลดน้อยลงนั่นเองนะ ก็คือได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ และตัวคุณนะคะ ก็เลยอาจจะมีการตัดสินใจนะ เนี่ย ที่จะแบบ เอ่อ เป็นฝ่ายที่แบบ เอ่อ ขอลาออกเองเนาะ ขอออกไปเองนะคะ โดยที่ทางบริษัทของคุณน่ะ เขาอาจจะ ไม่ได้ จะบีบบังคับหรือว่าอยากจะให้คุณออกนะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ เหมือนว่าตัวคุณนะคะ ก็เข้าใจสถานการณ์ความลำบากใจที่มันเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็ตัดสินใจลาออกเองนะ หันหลังเดินจากออกมานะคะ ทั้งๆที่ตัวคุณเองนะคะ ก็รู้สึกรักแล้วก็รู้สึกผูกพันกับที่ทำงานแห่งนี้มากพอสมควรเลยเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณนะคะ ฝืนอยู่ต่อไปนะ รายได้นะคะ มันก็ได้น้อยเนอะ บางทีอาจจะได้มาแล้วก็ไม่พอใช้จ่ายนะคะ ในเรื่องของภาระอะไรต่างๆของคุณนะคะ ในแต่ละเดือนเนาะ ได้มาก็ไม่พอใช้นะ ฉะนั้นตัวคุณนะคะ ก็อาจจะมีการไปมองหางานใหม่ๆนะคะ อาจจะมีการเอ่อไป เข้าเว็บสมัครงาน เข้าเว็บหางานนะคะ อาจจะมีการไป เอ่อสืบส่องนะคะ มองหางานอะไรใหม่ๆที่มันเหมาะกับตัวคุณนะคะ แล้วก็มีรายได้ที่มันดีขึ้นนะ กว่าที่เป็นอยู่นะคะ ประมาณนั้นเนาะ แต่ว่าโดยรวมแล้วอะตัวคุณเองนะคะ ก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า ก็อาจจะ พอมีเงินเก็บของคุณอยู่บ้างนะ บางท่านอาจจะ ไม่ได้ เอ่อเดือดร้อนอะไรมากมายนักนะคะ ก็คืออาจจะยังมีเงินของคุณอยู่ส่วนหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าในช่วงที่คุณแบบลาออกมาแล้วคุณยังไม่ได้งานใหม่นะคะ แต่ก็อาจจะต้องเป็นอะไรที่ จะต้องแบบใช้อย่างประหยัดด้วยนะคะ จนกว่าคุณจะได้งานใหม่เนาะ ประมาณนั้น เออ บางทีตัวคุณก็อาจจะรู้สึกน้อยอกน้อยใจในโชคชะตาเหมือนกันเนาะ ว่าแบบ อืม ก็อยากจะทำที่นี่ต่อนะ ไม่ได้อยากจะลาออกเนาะ แต่สุดท้ายแล้วมันก็ฝืนทนต่อไปไม่ไหวนะคะ ประมาณนั้น อ่ะ แต่ก็ดูเหมือนว่าตัวคุณนะ ก็อาจจะได้ไปพบไปเจอกับงานใหม่ๆ ที่อาจจะทำให้คุณกลับมามีรายได้ที่ดีนะคะ มีความมั่นคงมากขึ้นก็ได้ด้วยนะเนี่ย มันก็อาจจะต้องลองดูนะคะ ในความเป็นจริงเนาะของคุณเพื่อนๆนะคะ ว่ายังไหวอยู่หรือเปล่าเนาะ แต่ทางที่ดีนะคะ เราแนะนำว่าให้ตัวคุณ ได้งานใหม่ก่อนเนาะ แล้วค่อยตัดสินใจลาออกมานะคะ จะได้ไม่ต้องรู้สึกเคว้งคว้างเนาะ แล้วก็จะได้ไม่ต้องเดือดร้อนในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ ที่คุณต้องแบกรับไว้นะ ประมาณนั้น อ่ะ ไปต่อค่ะ เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะ การเงินของตัวคุณนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลัง จะเป็นอย่างไรกันบ้าง การเงินจะดีไหม จะมีโชคมีลาภอะไรเข้ามาบ้างไหม สองไม้เท้านะคะ สามดาบ สี่ถ้วย หกดาบ และแปดไม้เท้า โอ้ ไพ่เหรียญไม่ขึ้นเลยเนาะ ในเรื่องการเงิน ดูเหมือนว่าเพื่อนๆบางท่านนะคะ ตัวคุณนะ อาจจะมีการรอคอยเงินตกเบิกเนาะ หรือว่า เออเป็นพวกเงินประกัน เงินประกันสังคมนะคะ เงินที่คุณแบบไปยื่นประกันตนผู้ว่างงานหรืออะไรก็แล้วแต่ อาจจะเป็นเงินอะไรเก่าๆนะคะ ที่ตัวคุณอาจจะแบบ เออ มีเรื่องที่ยังแบบยังได้รับเงินไม่ครบอยู่เนาะ มันก็อาจจะต้องใช้เวลานะคะ แล้วก็อาจจะต้องรอคอยนะ แต่ว่าสิ่งที่คุณรอคอยอยู่นะคะ มันก็จะสำเร็จนะ ถ้าเกิดว่าคุณรอคอยเงินที่คุณแบบว่า เออ ต้องได้รับอ่ะ อาจจะเป็นเงินที่ต้องได้รับตามกฎหมาย เงินชดเชยนะคะ หรือว่าเงินอะไรก็ตามนะ ก็จะได้รับนะคะ คุณจะมีเกณฑ์ได้ข่าวดีอยู่นะ ถ้าเกิดว่าคุณ เอ่อ รอคอยมา นานเหมือนกันนะคะ อาจจะแบบรอคอยประมาณ สองเดือน สามเดือนนะเนี่ย แต่สุดท้ายแล้วนะคะ คุณก็จะได้รับเนาะ ในสิ่งที่คุณแบบ อดทนรอคอยมาเนี่ยแหละ มันจะสำเร็จอะ อืม แต่ว่ามันก็อาจจะทำให้ตัวคุณรู้สึกเบื่อๆไปบ้างเนาะ เพราะบางทีนะคะ เอ่อ ในเรื่องของเงินเงินตัวเนี้ยที่คุณกำลังรอคอยอยู่ มันอาจจะกระทบกับภาระนะคะ ค่าใช้จ่ายของคุณนะ ในช่วงระหว่างที่คุณรออยู่นี้ก็เป็นไปได้ แล้วก็ในบางท่านนะคะ อาจจะมีความผิดหวังเสียใจนะ เล็กน้อยนะ อาจจะไม่ได้ถึงกับมากนะคะ เพราะว่าไอ้เรื่องเงินที่คุณรอคอยอยู่เนี่ย บางทีอาจจะ ได้ก็จริงแหละ แต่ว่า อาจจะ มีการถูกหัก อะไรออกไปเนาะ อาจจะไม่ได้แบบ เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ อย่างที่คุณคาดหวังก็ได้นะ แต่ก็เอาเป็นว่าคุณก็จะได้ ได้มากกว่าส่วนที่เสียไปนั่นแหละเนาะ อ่ะ ก็อาจจะต้องแบบ ตัดใจเนาะ ยอมที่จะแบบเสียสละส่วนน้อยนะคะ เพื่อให้ได้ส่วนมากมานะ แล้วดูเหมือนว่าตัวคุณนะคะ อาจจะได้ข่าวดีอะไร ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานเข้ามาด้วยก็ได้นะคะ บางท่านเนาะ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการรอคอยผลการสมัครงานนะ อืม รอคอยอยู่นะคะ อาจจะมีการยื่นเรซูเม่ไปหรือว่าไปสอบสัมภาษณ์อะไรเรียบร้อยแล้วนะ ก็อาจจะมีการติดต่อกลับมานะคะเนี่ย อืม แต่ก็อาจจะมีเรื่องอะไรที่แบบให้ตัวคุณผิดหวังเสียใจเล็กน้อยเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูในเรื่องความรักความสัมพันธ์บ้างนะ ในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนาะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ก็จะเป็นทั้งของคนโสด คนคบคนคุย คนมีคู่เนาะ อ่ะ เป็นแบบพลังงานโดยรวมนะคะ ขึ้นมาเป็นสองไม้เท้าอีกแล้วเนาะ เหมือนว่ามีเรื่องให้คุณแบบต้องรอแล้วก็รออย่างเดียวเลยเนาะ ทำอะไรมากไม่ได้นะคะ ต้องอดทนแล้วก็รอคอยนะ เจ็ดไม้เท้านะคะ ห้าไม้เท้า The Strength นะคะ คุณอาจจะดีลอยู่กับชาวราศีสิงห์ก็ได้นะ แล้วก็เจ็ดถ้วยนะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงครึ่งปีหลังเนี้ยดูเหมือนว่ามันต้องมีการอดทนแล้วก็รอคอยอะในบางท่านนะคะก็อาจจะเป็นรักทางไกลกันนะอาจจะอยู่ไกลกันนะคะก็รอคอยในเรื่องของการติดต่อสื่อสารหรือว่าการเดินทางมาพบมาเจอกันเนาะ อืมดูเหมือนว่าถ้าใครที่มีคู่มีคนคบคนคุยอยู่นะอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันมีปัญหามีปากเสียงกันนะคะบางทีอาจจะไม่ใช่ปัญหาที่เกิดจากคุณแล้วก็เขานะ มันอาจจะเป็นปัญหาที่มาจากคนรอบข้างญาติพี่น้องเพื่อนฝูงที่เข้ามา ทำให้คุณทั้งคู่ทะเลาะกันมีปัญหากันเกิดขึ้นก็เป็นไปได้ ดูเหมือนกับว่าในช่วงครึ่งปีหลังนี้ในเรื่องความรักตัวคุณเพื่อนๆจะต้องใช้ความอดทนให้มากๆนะคะอดทนอดกลั้นเนาะเรื่องอะไรที่คุณรู้สึกว่า เออ มันเยอะเกินไป นะหรือว่าเรื่องอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องของเรานะคะก็พยายามอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวเนาะแล้วก็ถ้าคนอื่นๆพยายามจะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวความรักของคุณเพื่อนๆนะคะตัวคุณก็อาจจะต้องมีความแบบ หนักแน่นเนาะเข้มแข็งแล้วก็อดทนนะคะเพราะว่าบางทีก็อาจจะ เอ่อเป็นลักษณะที่แบบคนรอบข้างอาจจะมีทั้งหวังดีแล้วก็หวังดีประสงค์ร้ายเนาะซึ่งตัวคุณเองอาจจะต้องดูให้ดีๆด้วยนะคะช่วงครึ่งปีหลังเนี้ย ตัวคุณนะคะอาจจะได้พบเจอผู้คน เยอะเหมือนกันนะคะถ้าใครที่ยังโสดอยู่นะ ดูเหมือนว่าตัวคุณนะคะอาจจะมีคนเข้ามาให้คุณได้เลือกนะ มีมากกว่าหนึ่งคนด้วยก็เป็นไปได้ก็ขอให้ตัวคุณนะคะลองพิจารณาดูให้ดีๆนะ ว่าคนที่เข้ามานะคะ คนไหนที่ดูแล้วเอ่อตรวจสอบดูแล้วนะคะเช็คประวัติดูแล้วคร่าวๆนะดูแล้วโอเคนะคะ ก็อาจจะต้องเช็คดูให้ดีๆนะเพราะว่าบางทีคุณอาจจะไปเจอกับความสัมพันธ์ที่ใครคนนั้นของคุณเขาอาจจะมีคนคบคนคุยหลายคนอยู่ก็เป็นไปได้และตัวคุณอาจจะต้องต่อสู้เพื่อเอาชนะเพื่อแย่งชิงความเป็นที่หนึ่งนะคะ อาจจะเหนื่อยเนาะอืมถ้าเกิดว่าคุณแบบไปเลือกคนที่เขามีคนคบคนคุยเยอะอยู่นะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบมีคู่แล้วนะคะมีความสัมพันธ์แล้วเนาะตัวคุณก็ระมัดระวังในเรื่องของปัญหาการทะเลาะวิวาทปากเสียงกันเนี่ยแหละนะ อ่ะแล้วก็ต้อง ใจเย็นให้ได้นะนิ่งให้เป็นเย็นให้ได้นะคะเรื่องอะไรที่ไม่ใช่เรื่องนะคะก็พยายามอย่าเข้าไปข้องเกี่ยวเนาะ ประมาณนี้ อืม คนโสดเนี่ยตัวคุณเนี่ยอาจจะต้องดูให้ดีๆเลยอะ เพราะว่าคุณแบบ อาจจะไปเจอคนที่เขาแบบว่าเข้ามาทำให้คุณเหนื่อยอะอืม แต่ถ้าเกิดว่าตัวคุณนะคะ อดทนรอได้นะ เราอยากให้คุณแบบรอคอยต่อไปอีกสักระยะหนึ่งดีกว่าเนาะ เพราะว่าบางที คนที่ดีๆนะคะ อาจจะต้องใช้เวลารอคอยไปอีกสักนิดนะ แล้วอาจจะต้องมาอัปเดตกันใหม่เนาะ ว่าแบบในช่วงปีหน้านะคะไปเลยเนาะ จะได้พบได้เจอกับคนดีๆเข้ามาบ้างไหมนะคะ จะได้ไม่ต้องผิดหวังเสียใจนะ เพราะว่าตัวคุณเองบางท่านนะก็อาจจะรอคอยมานานแล้วแหละเนาะ ก็อาจจะต้องรอคอยอีกสักนิดหนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อนนะ ประมาณนั้น อืม อ่ะ มาขอไพ่ Romance Angel นะคะ ไพ่อย่าบอกอะไรเพิ่มเติมในเรื่องราวของความรักของเพื่อนๆในช่วงครึ่งปีหลังนี้ Stay optimistic about your love life นะคะ Give your relationship a chance แล้วก็ไพ่ Retreat อืม เหมือนไพ่เขาแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่มีคู่มีคนคบมีคนคุยเนาะ แล้วก็มีประเด็นอะไรกันด้วยนะเนี่ย เหมือนไพ่เขาบอกว่าให้ตัวคุณนะคะ พยายามที่จะแบบมองโลกในแง่ดีนะ มองคนรักของคุณในแง่ดีด้วย ให้โอกาสกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าบางทีตัวคุณอาจจะทะเลาะนะ มีปากเสียงมีความไม่เข้าใจอะไรกันเกิดขึ้นได้นะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ ฉะนั้นไม่ว่ามันจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็ตาม ขอให้คุณทั้งสองคนน่ะ พยายามที่จะแบบ ปรับตัวเข้าหากันน่ะ เยียวยารักษาบาดแผลภายในจิตใจของกันและกันนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วเนอะในช่วงครึ่งปีแรกนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณสองคนอาจจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันใหม่ ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน ทำความเข้าใจกัน เรียนรู้กันใหม่ ให้โอกาสกันและกันนะคะ ในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะ ประมาณนั้น ขอไพ่ Magical Time หน่อยค่ะ ไพ่อยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆในช่วงครึ่งปีหลังนี้บ้างคะ ไพ่ Humor นะคะ อ่า ดูเหมือนไพ่เขาอยากบอกว่าชีวิตของคุณเพื่อนๆนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังอ่ะ มันอาจจะค่อนข้างแบบมีเรื่องให้คุณคิดเครียดแล้วก็วิตกกังวลเนาะ เพราะว่าในเรื่องของการงานกับการเงินก็มีปัญหา แล้วก็มี ปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์เข้ามาอีกเนาะ มันก็อาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้าง ทุกข์ใจเหมือนกันนะ แต่ก็ขอให้ตัวคุณนะคะ อย่าลืมนะ อย่าลืมที่จะ มีความสุขกับตัวเอง มีความสุขกับคนรอบข้างเนาะ มีความสุขกับเรื่องเล็กๆนะ แล้วก็พยายามที่จะทำให้ทุกๆวันเป็นวันที่มันมีความสุข พยายามที่จะมีรอยยิ้ม แล้วก็มีเสียงหัวเราะด้วยนะคะ เพราะว่า บางทีอะ ถ้ามันเจอกับเรื่องอะไรที่มันทุกข์มากเกินไปเนาะ เราไปจมอยู่กับความทุกข์นั้นมากเกินไปอะ มันก็ไม่ดีเนาะ มันอาจจะทำให้คุณแบบสุขภาพแย่นะ เจ็บป่วยนะคะ ความเจ็บป่วยมันก็อาจจะตามมานะ ฉะนั้นนะคะ ก็อาจจะต้องแบบ อ๋อ ยิ้มบ้าง หัวเราะบ้างเนาะ มีความสุขกับตัวเองบ้างนะคะ จะได้ไม่ทุกข์มากเกินไปนะ ยังไงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะคะ ชาวราศีธนูทุกๆท่านเลยนะคะ ถ้าเกิดว่า มันมีเรื่องอะไรที่มัน เข้ามากระทบกับคุณจริงๆนะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ สามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยสติปัญญา ด้วยความเข้มแข็ง ด้วยความกล้าหาญนะคะ ภายในจิตใจของเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ เพราะว่าตัวคุณนะมีความเป็น The Strength อยู่ในตัวนะ คุณเป็นคนที่มีความเข้มแข็ง มีความกล้าหาญ มีความเด็ดเดี่ยวอยู่ในตัวคุณเองนะ ก็ขอให้ตัวคุณนะคะ ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็ตามนะ เข้มแข็งนะคะ และความเข้มแข็งอะ มันจะนำพาให้ตัวคุณอะผ่านพ้นเรื่องราวแย่ๆเหล่านี้ไปได้นะ แล้วก็พลังงานหน้าไพ่นี้นะคะ มันอาจจะเกิดหรืออาจจะไม่เกิดกับใครก็ได้เนาะ แล้วก็ ขอให้เพื่อนๆนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นไกด์ไลน์ก็พอนะคะ อย่าเพิ่งไปอิน อย่าเพิ่งไปซีเรียสกับมันนะคะ เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงกับชีวิตของคุณนะคะ โอเคค่ะ คลิปอัปเดตดวงครึ่งปีหลังของเพื่อนๆนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ